เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
นอกเหนือจากการสร้าง
ครับ
ภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายภูมิคุ้มกันทางด้านการเงิน
อืม
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียว
ถูกต้อง ใช่ครับ
เมื่อวานนี้นะคะ เราก็มีคนดวงเฮงเกิดขึ้นหลายต่อหลายคนด้วยกันค่ะ
อา
และหนึ่งในคนในวงการบันเทิงที่ดวงเฮงจริง ๆ หลังจากที่เข้าไปกราบย่านาคที่วัดมหาบุตร ก็คือปิงปองปิงปองธงชัยคือเขาเนี่ยเดินทางไปที่วัดมหาบุตรนะคะ
อ๋อ ครับ
ไปขอพรย่านาค แล้วก็ไปกราบไหว้เนื่องในโอกาสที่ทาง Workpoint เนี่ยเขาจะจัดทำละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนง
อื
แล้วปรากฏว่าผู้บริหาร
ม
Workpoint ก็น่ารักเหลือใจ
ครับ
คือใกล้ปีใหม่แล้ว แล้วก็ไปวัดมหาบุตรด้วยเรื่องของโชคลาภก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ซื้อลอตเตอรี่แจกให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงาน
โอ
ปรากฏว่าแจ็คพอตไปเข้าที่ปิงปองค่ะ
้
ถูกเลขท้ายสองตัวก็คือ แปดสามนี่แหละค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนดวงเฮงรับปีใหม่จริงๆสำหรับปิงปองธงชัยทองกันทมนะคะ
อืม
เพราะว่าเดินทางไปไหว้ขอพรย่านาคที่วัดมหาบุตรอย่างที่บอกไปว่า เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมๆกับทีมงานที่กำลังจะเปิดกล้องละครนางนาคสะใภ้พระโขนงของค่าย Workpoint เนี่ยหลังจากที่ปิงปองไปขอพรกับย่านาค ทางผู้บริหารของ Workpoint ก็ซื้อลอตเตอรี่แจกนักแสดงก็ปรากฏว่าปิงปองเนี่ยโอ้โหดวงเปิดเฮงสุดๆนะคะ เพราะว่ารับรางวัลท้ายปีไปเลยนะคะ
อืม
ก่อนที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่นะ
ครับ
แปดสาม จ้าปังปุริเย่จริงๆ อันนี้นี่
เนาะ
ดวงเปิดตั้งแต่ปลายปีแบบนี้
ใช
ปีหน้า
่
ปังมากขึ้นไปอีกค่ะ